อ่ะมาแกงหน่อไม้ต่อเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่นาน
สับกระดูกหมูวะ บ่ได้ใส่หยังบ่
ฮะ
หึ
เป็นยังล่างแล้ว
ขัวแต่ละเทื่อตอนบักใหญ่บักใหญ่
ล่างก็ยังมีขี้ดินมันล่างแล้ว
ล้างแล้วล้างแล้วจังขัว ซื้อกระดูกหมูหมูมาครึ่งโล มันมาหาสิบบาท เฮ้ย ไปเบิดละ เคียงเคียงจะเป็นจะเป็นไม้เสือกเนาะดำเนาะ
มันยันลงไปกินได้มาเวียน กินแล้วแค่ให้ตัวเอง นี่พี่แกงทำไมผมกินตรงเขา
บ่ เข้าสุกก่อน ต้องล้างก่อนเด้อ
หนึ่งมาดึงแขนมากินเลย
ใส่เกลือเด้อพี่น้อง
แต่แบ่งกันที่สิเฮาอยู่กับอีนะ อีกระต่ายคนไทยคนอีสาน เพิ่นน่ะเพิ่นได้ผัวคนปากซีหัวหน้ายัน
ผงนัว
โซนเขาก็ตัวผมมีคนนะมีคนก็จักได้เขาบ่ให้ถือว่าบ่ให้ก็บ่ให้ได้ แบ่งเป็นโซนได้พนักงานเขาหลาย โซนหนึ่งก็จะมีอยู่สองคน หัวกระตัวก็อยู่กับหัวหน้ายันเลยเขาก็อยู่กับเมียผมเมียหัวหน้ายัน ได้ห้าร้อย มันให้ทุกเงินสดได้เลย ถึงแขนมันกินกับพี่ไหมเอาไล่ให้ ได้สิบโต๊ะอ่ะ โต๊ะละสองโต๊ะละสามมาได้อันว่า โต๊ะเดียวพลาดห้าสอดแต่บ่เหลือลง กินเนี่ยเขาไปเลยได้เขาได้รับผิดชอบเอง
เรียบร้อยเลยพี่น้องเด้อ
อืมก็นั่นแหละตาย
เวลาเขาเสิร์ฟเขาเขาต้องเช็คบิลแล้วเขาจะรับผิดชอบเอง
จับจับจับจะจอบมัน
นอนตีนกาดหัวกันตายเลยว่ะ แถวถนนดินแดงเนี่ย
ผมก็ยังไม่บอกว่า
อืม อยู่ให้อันตรายไปนะ ค่อยคือว่าแล้ว ค่อยวางเขาอยู่มองละเดือนสองเดือนถ้าวางดีเนี่ยเขาก็อยู่เป็นปีพอได้
เออแม่นแหละง่ายเนาะถึงก็ให้ถึงเอา
อืม
โอเคได้นะ
อืม
บ่ บ่อนบ่อยู่บ่อนบ่ดีแล้วที่อยู่เรื่อยๆเห็นป่ะ
ยังอดบ่ได้นะอยู่จักเดือนนะหรือสองเดือนอืม
เออพอได้เงินพอได้เงินก้อนหนึ่งครับพอได้เงินติดตัวแล้วออกเลย
อืม
โอเคได้เดินถึงแล้ว
อันนี้เขาไปแล้วสองสามมื้อเขาออกแล้วแหละจักจะไปทางไหน
บ่ได้บ่ต้องเฮ็ดกระยานนะสุภาพเด้มันมักเฮ็ดเวียกบ่อนหนึ่งสี่ห้ามื้อ
เพื่อจะไป บ่ได้
เออบ่อนหนึ่งสี่ห้ามื้อมึงได้ หกเจ็ดมื้อเพิ่นว่าเอาออกเลยเขาอยู่บ่ได้ อย่างที่ไล่ก็
อยู่ร้านก๋วย
จักเดือนหนึ่งซะจังออกเนาะพอได้เงิน
อืม เดินทาง
เออแม่นเฮ็ดปิดฟ้าจิ้มๆเนาะจะได้เงินเจ้าของมีเสียโอ้ยข่อยบ่เพิ่งแห้งอีก นั่นแหละว่าบ่มีแล้วว่ะ บ่ละ สี่ห้ามื้อบ่ละอาทิตย์โอ้สูงสุดได้อาทิตย์เดียว มึงจะเทื่ออย่างเดียว
ก๋วยเตี๋ยวน่ะเอาคู่มือเลยก๋วยเตี๋ยวนั้นวางกับวางบ่อยู่
เอาบ่เคยได้เทื่อเฮ็ดเวียกแบบทิ้งบ้าอะไรนี่ คันเอาอยู่เลยเป็นเดือน
ใส่ข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง
อย่างบ่ได้เรียนเดือนหนึง
ข้าวเบื่อครับ
อืม
พอได้เงิน จะงอ
อาจารย์ทางนะ
แม่นพอได้เงิน
โอ้ยเด่นเอ้ยมึงเห็นดีๆเนี่ยกว่า
ควันไฟ มันระเบิดชนิดตายมัน <laughs> มันฮ้อนมันว่าเท่าไรนี่มันว่าเก้าองศาผมอ๋อ
ได้บ่มาจำให้มันมาเป็นมือกล้อง
พอพอ โอ้มันเป็นนี่เลย
เอาอยู่ส่งบ่ บ่เอาขึ้นต่ำๆก็ได้ก็ขึ้นสูงๆก็ได้
ลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลูกโดด พอเนาะเอาพอละ
โอเค
บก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 แบบ
ไปหาบ้าน
อืมใส่ผงนัวไป
สามอย่าง เข้ากานะ
ปลาแดกแต่เกาใส่ไปคือว่าหน่อย ใส่สำนี้เลยแบบนี้
เออเมื่อนั้นเป็นตัว วันนี่ที่ขาด
ใส่หน่อยก่อน
สุภาพมันหมักแบบเค็ม
ถ่ายปลาแดกมันละลายก่อนเลยพี่น้อง สอนลืมเลยตัวแนวกองกองไม่ก็ได้ นี่
แต่มันถ่ายคลิป เงียบเลย ไปส่งบอกกัน
อืม เอาไปล้างก่อน
เมื่อนั้นสิมาซื้อเป็ดถาดสองตัว
ปลาทูไว้กินแรงเอ้ยไว้กินงานเด้อพี่น้องเด้อ สองโล ซื้อน้ำรถเพิ่นมาขายกิน โลหนึ่งก็ โลหนึ่งก็ประมาณนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว หกสิบห้าบาทเนาะ ประมาณนี้ หกสิบบาทประมาณนี้ละ เด่นมาปงเลยเด่น ปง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  สิแบ่งให้ยายเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อืม ผักผักกระแยงลงก็ได้เด้อพี่น้อง ขะแยงผักขะแยง หมอน่ะผัดอยากผักขะแยง ก็มีอยู่จะบ่อยากเอาใส่ มีอยู่เตย
บ่ใส่
เอาเอาบ่อยาก
เออผักขะแยงผักเอ้ยบ่ใส่ผักคะบ่
เอาผัดผู้คนมักเลยผักขะ
บ่มักดีแล้วมีผัก อันนี้เด้อ ไอ้ผักขะแยงนี่ก็ได้แล้ว
แบ่งเนี่ยตักกินน่ะเด้อพี่น้องเด้อ ตักเฮาก่อนเนาะอันดับแรก ก่อนจะแบ่งให้หมู่ก็ตักเฮาก่อน อืม ใส่กระดูกหมู เออบไดซีเหมือนแซ่บบ่แซ่บนี่
โอ้โห
<laughs> เดี๋ยวมาอีกถ้วยหนึ่งเด็ด เอาตักสองถ้วย
สุดฝีมือเดี๋ยวเจ้าเฮ็ดนะบ่าว
อืม เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บถ้า เอฟ ซี ผู้ใดกินฮอดคิดถึงก็มาลิ้นก็ก็น่าจะเฮ็ดให้กินเด้อ ของถนัดอยู่แล้วแกงหน่อไม้ แต่รู้สึกว่าตำอยู่เนี่ยบ่อยากแซ่บเท่าตำเราตำอยู่ในบ้านว่ะมันเป็นหยังวะ เวลาตำ ตำหยังก็ตาม
จืดบ่
มันเป็นปลาแดกบ่ขนาด คันตำในบ้านนี่คือว่าแซ่บตำหยัง อืม อืม เอาสองถ้วย อันนี้แบ่งให้เจ้า เจ้าของบ้าน ปลากระแยงให้เป็นหลายแล้ว ลูกโดดคือว่าใส่ลายอยู่วะ
ว้าวขึ้นตู้เย็นไปเบิดแล้ว
เออไปผักตู้เย็นแล้วเจ้านะจะไปผักตู้เย็น
ได้บอกเขาถือไปสอนแล้ว
โอเคอันนี้แบ่งให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรอยู่กัน
แบ่งแกงหน่อไม้มาให้ไปใส่เบิดแล้วเด็กน้อย
จ้ะ เขาก็แกล้งได้
แกงบ่
เออ
เบิ่งดูเฮาแกงแซ่บอยู่บ่ เอา
เฮ้ยเอาแกล้งมาไหมมาเฮ้ย
เป็นไดอยู่ดิ ไปกินได้บ่เป็นไข่นะ
ได้
อืม เอา
สิเอาถ้วยบ่
บ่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 ถ้วยหลายแล้ว ไข่ในระบ่ตาเออ โอเคพี่น้องเอ้ย
ไอ้แน่มันนานใจคุยนะลูก
อืม อ่ะมา
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอาแรงเด้อมันแกงทำไม
เอาเรื่องกันเด้อเดี๋ยว นะ
เรามีระบบการห้องครับ
อืมมา
เราขอมีแล้ว
อืม
กินกันนะ
ยับเข้ามาแม่เด่น
อืม
ยับเข้ามาเด้อ
แซ่บๆเหมือนกัน
อืม
โอ้
ผักเนาะ
โอ้ผักมา
ใส่มือไม่ได้แล้ว
ที่ผมมีจีปมเนาะ
ที่หล่อเนาะนี่เนาะ
นดเดียวเห็ดเอาเหยาะสั่งกองสาวไว้
อืมเล่น
กระดูกหมูมาใส่ดีกว่า วันยังมือเนี่ย
ผิด
มันติด
เออผิด
สุด
เอาใจวันเช้าแล้วกัน
คนหนึ่งกลับเด้อเด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นเครียดน้อยใจเรื่องหยังกลับแล้ว สั่งเงียน
อยู่กันสามคน
หมอ นี่คือเราเนาะ
ต้องใช้มีงานใหม่บ่
คนกลับไปพัดพองพักผ่อนก่อน กลับมาพักผ่อน เมื่อยปกติแล้วเพิ่น มาอยู่โดนละ เดี๋ยวเพิ่นพักผ่อนก่อน
มีงานบ่
อยากมาก็มาไหม
อืม
พักผ่อนก่อน
น้ำคนอย่างง่ายงานนี่เอา แรงยัง บ้านเขายังสั่งหลายตัว
มา
อืมบ้านนั้นเป็นสนามใจมาบอกสั่งเอ้ยเขาเอง ทำขอกรรมกรสั่งหมดเลย
หวานเนาะ ส่วนหวาน
ไม่วางครับ
หวานเนาะ
อากาศกำลังดีมั้ง
หวานหวาน อืม รับแล้วพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวส่งมาครับ เดี๋ยวจะให้ ไป
ขึ้นน้ำมันไปบ้านเนาะ อืม
น้ำมันยังขึ้นนะ ลุงน้องวะ
ไม่กินซุ้มกินซุ้ม อืม สัตว์ลูกโดดอีก ออกทางวาบแล้ว เอาจิ้มกับลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยพี่น้องบ๊ายบาย ปลาแซ่บหลายพี่น้อง